สวัสดีค่ะ <coughs> มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดปลาร้าสูตรบ้านๆสูตรตามใจสูตรแล้วแต่ใจนะคะ สูตรตามใจ สูตรมีหยังก็ใส่หมดเลยก็สิมีปลาร้าเก่าปลาร้าเก่ามาจากเมืองไทย อันนี้ปลาร้าปลาร้าปลาร้าเฮ็ดเอาเอง ปีปีปีสองพันสิบเจ็ดอันน้ำปลาขวดหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้อันนี้กระกระเทียมดอง สับปะรดนี่ใส่หน่อยนึงใส่ใส่บ่แล้วแล้วแล้วแต่ผู้มักนะคะอันนี้เอามาให้เบิ่งซื่อๆใส่ใส่น้อยนึงก็อันนี้ใบเตยอันนี้ใบเตยปลูกเองอยู่บ้าน อันนี้กะปิกะปิกะใส่ใส่แล้วแต่ผู้มักคือกันบ่มีสูตรตายตัวเนาะค่ะปลาร้าแล้วแต่น้ำใส่น้ำน้อยนึงแล้วก็ผงชูรสอืมอันน้ำตาลเนาะค่ะน้ำตาลก็อันนี้รสดีข้างนอกของฝรั่งดอกนี่อยากใส่มันเหมือนมันมีหลายอยู่เฮียน อันนี้อ่าเกลือเกลือชมพูเนาะค่ะอันนี้อันนี้เป็นมะขามมะขามเปียกเฮาเดี๋ยวเฮาสิมาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเฮาสิรวมทุกอย่างใส่ในใส่ในหม้อเนาะค่ะแล้วเฮาก็สิเอาไปเอาไปเอาไปต้มเอาไปเอาไปต้มเตาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮามารวมทุกอย่างก่อนเนาะค่ะเนาะ
Åh, jag fick en!
ไปไปมามาได้สองได้สองหม้อ พี่น้อง
En till fick jag!
ไปไปมามาได้สองหม้อแต่ว่าก็รอเบิ่งถ้าตอนมันเดือด
Det börjar komma ut!
ไปไปเอามาไปหามามาแล้ว ถ้า เบิ่งมันเดือด
Jag vill det ska sluta.
ก็ได้สองหม้อก็ดีแล้วจังสิได้ไปแจกพี่แจกน้อง แจกเอื้อย
Jag vill det ska sluta!
แจกหมู่เอ้าสรุปตาได้ยังไงลูกมันก็ต้มอยู่ไหมลูกมันก็ไม่สุกตัวเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งตอนมันเดือดนะคะพี่น้องเนาะตกสิต้มไปเรื่อยๆเขาบอกว่าเคี่ยวว่ามันสามสิบสี่สิบห้านาทีพุ่นเตะส่วนมันสิเปื่อยเดี๋ยวยังกลับมาเบิ่งนะคะฝรั่งก็คือสิเหม็น <laughs> บ่เหม็นเขาเจ้าปิดเฮียน เอาเอาเดี๋ยวเราจังมาเบิ่งตอนมันเดือดนะคะเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใดว่ามันสิแซ่บจั่งใดอันรสชาติของสูตรนี่ก็บ่มีตายตัวเนาะค่ะก็แล้วแต่ผู้ผู้มักแล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้ที่ใส่หยังแล้วแต่ผู้มีหยังไหมค่ะแล้วแต่เขาเอิ้นว่าหยังแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ในสิ่งที่เรามีอยู่บ้านเพราะว่าคันเราซื้อเขามันก็แพง เนาะ
Jag skjuta in
อัน
mer.
อันขวดน้อยๆค่ะหกสิบห้าหกสิบห้าเหรียญเอาไปเอามาไปเอามาก็เลยก็เลยคันเฮ็ดกินมันก็สิประหยัดมันสิ ประหยัด
Åh, den där korten är sönder.
มันก็สิประหยัดกว่าไหมคะอันนี้ก็ได้กินได้กินได้กินหลายเดือนเด้นี่ใส่ตู้เย็นไว้ใส่ตู้เย็นส่งธรรมดาไว้ได้กินหลายเดือนก็สิเอาไปแบ่งให้หมู่นำล่ะค่ะไปแบ่งให้หมู่นำไปแบ่งให้เอื้อยนำเพราะว่าแต่ละปีก็ต้มเทื่อนึงก็
Kan ni sluta pinna på
กินได้กินได้หมดปีพุ่นเด้พี่น้องหางเทื่อกินได้หมดปีเพราะบ่อยากกินปลาร้าดิบเนาะไอ้น้องหาเก็บฟืนมาใส่เพราะว่าถ่านมันถ่านมันมีหน่อยถ่านมันมีไปหน่อยเพราะว่าเพิ่งเคย
Jag, jag, ge mig en pinne, ge mig!
เพิ่ง เคย เอาเอาไปใส่
Ge mig.
เพราะว่าเพิ่งเคยเพิ่งเคยจุดเด้ปีนี้เพิ่งเพิ่งฮ้อนนี่ล่ะแต่บ่ฮ้อนปานใดดอกองศาหนึ่งบ่สององศาก็บ่ได้ฮ้อนปานใด แต่ว่าก็บ่หนาวพอดีพอดี บ้านหน้าบ้าน
Inte sätta in den hel, mamma.
เป็นหม่อง กิน
Kan du putta in?
หม้อข่อยดากหม้อข่อยเป็นจั่งใดบัดนี้ ต้องปิดฝาเบิ่งพี่น้อง มันสิไปเอาฝามาปิด เออเนาะสิไปเอาฝามาปิดดอกมันจั่งสิอั่นหม กะซั้นสิโดนโพดเดะนี่หนาวเดะนี่ ต้มปลาร้า หน้าบ้านต้านโควิดนะคะ ป๊าดฟดคักฟดแหน่ โอ้ยหม้อข่อย ลิโตนหม้อ ก็หอมเด้พี่น้องหอมห่วยๆ โอ้ ป๊าดตอนซ่อนแต่ เดี๋ยวมาม่าไปหาให้ดูไฟก่อนไฟมันขึ้นแรงไว้ใส่หลายพนเนาะลูกเนาะไฟ
Wow!
เริ่มเปื่อยแล้วเดิค่ะพี่น้องเริ่มเปื่อยแล้ว ซิมเบิ่งแซ่บแซ่บ รสชาติโอ้ยแซ่บคัก
Det smakar som chips.
รสชาติแซ่บว่ะ โอ้ยดีแต่บ่บ่ได้เหม็นบ่ได้อิหยังมากมายเดะพี่น้องมันกว้างเนาะ มันเป็นเดินเนาะ
Mm, mm.
บ่ได้เหม็นบ่ได้อิหยังมากมายโอ้ บัดนี้สิได้ต้มดู๋ๆบัดนี้รู้จักหม้องต้มแล้วบัดนี้
Mamma, det, det smakar jättegott.
อืมกดก็กินลูก
Men det smakar mjukt. Det är mjukt.
มันมันเคลื่อนหลายมันเลยบ่ได้เหม็นอิหยังมากมายใบเตยหอมใบเตยพร้อม โอ้พู้นน่ะ พี่น้อง แห้งๆเอาน้ำตื่มจักหน่อยบ่ทอมมี่ไปเอาน้ำให้หม่าม้าเอาน้ำมาให้หม่าม้าเร็วๆ
Varför?
เอาน้ำเอามาเลยเอาน้ำตื่มจักหน่อยก่อนพี่น้องมันนั่น เอาใส่น้อยหนึ่งนี่ค่ะ เอาไว้ที่เดิม เอาน้ำตื่มจักหน่อยก่อนให้มันเดือดบัดนี้ก็สิ สิเซา อันเปลือกอันนี้บ่ เปื่อยก็บ่เป็นหยังเดะพี่น้องบ่เป็นหยัง
Men jag skulle ha en stor marshmallow. Jag skulle ha en stor marshmallow, då kunde jag sätta in den där. Sen.
ไปเอามาใหม่ไปไปเอามาใหม่ไปเอามาอีกไปเอามาทั้งถุงเลยไปเร็วๆ
Och
ป๊าดหอมหอมพี่น้องกลิ่นหอมแรง หอมคักหอมแน่โอ้ยอยากตำบักหุ่งเด้บาดนี้ อันนี้บ่ทันได้ละลายพี่น้องอัน อันมะขามแต่ออกให้มันนั่นนั่นก่อน เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง โควิดสิบเก้า มันเป็นตาหน่าย
Men pappa sa Tommy lägg av.
อือ
Men jag hämtade bara det. Och, och, vad ska jag göra? Va?
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ยังร้อนๆอยู่ มันเป็นครีม หาลางคนว่าเอากาแฟใส่เด้พี่น้อง <coughs> อันหมู่ข่อยเพื่อนข่อยเฮ็ดงานกันนี่ล่ะเลาบอกว่าเอากาแฟใส่แต่ข่อยบ่มี มีหั้นบ่มีกาแฟ แซ่บอยู่เดะ สูตรเอากาแฟใส่ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อผู้เจ้า กาแฟนี่ล่ะกาแฟชงกาแฟดำนี่แหม เทบึ้มใส่แหม แต่เรือนข่อยบ่มี อืมมันอั่นมันเป็นครีมเพราะมันมีหลายเนื้อมัน โอ้ย หอมคักพี่น้อง หอมคักหอมแน่ สูตรก็บ่ได้มีตายตัวอิหยังเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อเรื่องสูตรนี่ เอาเอาเฮ็ดเลยตามเราสะดวกตามเราต้มได้นี่ ตามเราเฮ็ดได้แหม ตามเรามีแหม อันแต่ละสูตรอันที่ข้อยเบิ่งเบิ่งอยู่ใน YouTube มันก็บ่อั่น มีสูตรอิหยังตายตัวดอกพี่น้อง สูตรแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบแล้วแต่มี ใบเตยก็บ่ได้บ่มีก็บ่ใส่แต่ว่าเรือนข้อยก็มีข้อยปลูกไว้ หอม มันหอมนำใบเตย ปานว่าของหวานปลาแดกบัดนี้ <laughs> โอ๊ยโอ๊ย หอมคักพี่น้องหอมคัก หอมคักหอมแน่ ผัวข้อยเที่ยวเจ้าเพิ่งมาเบิ่ง เธอโอเคบ่ที่รักว่าซั้น เธอต้มแนวเหม็นๆเธอนั่นว่าซั้น มันก็บ่ได้กลิ่นอั่นเป็นปลาแดกเดะพี่น้อง มันกลิ่นเป็นอั่น คืออาหารชนิดหนึ่งนี่แหม ฝรั่งเขาก็สิคิดว่าข้อยเฮ็ดอาหารไทยล่ะมั้งทรง อีนี่คือสิเฮ็ดอาหารไทยอาหารไทยนอกบ้านเขาก็สิว่า เจ้าหารู้ไหมว่าอาหารข้อยเฮ็ดในเรือนบ่ได้ ลูกกับผัวข้อยสินอนบ่ได้คันข้อยเฮ็ดในเรือน ข้อยเคยต้มในเรือนเทื่อหนึ่งเดะพี่น้อง แต่กี้หมู่ข้อยอยู่อั่นเป็นอะพาร์ตเมนต์เนาะ ข้อยเคยต้มในเรือนเทื่อหนึ่ง แล้วบัดทีนี้อั่น ยามมื้อคืนนั่น โอ๊ย นอนบ่ได้เลยแหมพี่น้อง นอนบ่ได้เลยแหม นอนบ่ได้เลย เหม็นติด ผ้าม่านผ้าเมินเหม็น โอ๊ย คือเหม็นติดทนติดนานแท้ปลาแดก สะพอเขาว่าปลาแดกมัน ติดทนติดนานอีหลี สุดยอด โอ้ย สิหาฝามาปิดแล้ว พู้นแหล้วมื้อแลงพู้นแหล้ว หิมะสิตก <laughs> ฝนสิตกรึหิมะสิตกมาใส่ปลาแดกข้อย อันอันกระเทียมดองก็บ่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 แซ่บคือบ้านเราดอกข้อยก็เลยใส่อั่นคนอร์นี่พี่น้องข้อยมีคนอร์อั่นฝรั่งหลายข้อยเลยใส่คนอร์มันเลยเป็นแบบนัวนัวแรงแซ่บแรงไผสิเอาไปเฮ็ดอั่นสูตรต้มขายต้มหยังก็ได้เด้อค่ะคันอยู่บ้านคันอยู่บ้านเราอยู่เมืองไทยมีปลาแดกหลายน่ะแต่อยู่นี่บ่พอสิขายดอกส่ำสิกินกับส่ำสิให้หมู่ไปจั่งซั้นล่ะเพราะว่าอั่นมันบ่ได้มีปลาแดกหลายแหมพี่น้องปลาก็เอื้อยเลาไปขอมาแต่ไสบุขอมานำหมู่เลาเลาก็เลยแบ่งให้ก็เลยเฮ็ดตั้งแต่ปีพ.ศ. สิบเจ็ดพู้นล่ะก็เลยเฮ็ดสามปีแล้วเดะเนาะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สามปีแล้วสองปีกว่าสามปีแล้วก็เลยมันเป็นแต่ว่ามันแต่ว่ามันมันละลายหมดแหมพี่น้องเกลือบ่เป็นรึจั่งใดบุแต่บ่เหม็นเดะแต่ว่ามันอั่นอั่นแต่ว่ามันบ่มีตอนบ่มีตอนฝรั่งก็เหลียวเบิ่งข้อยอีนี่มันมาเฮ็ดซุปอิหยังทางนอกวะลูกชายข้อยก็ว่าแม่ๆเธอทำซุปเหรอว่าซั้น <laughs> แม่ๆเธอต้มซุปเหรอว่าซั้น <laughs> เออซั้นดอก <laughs> ต้มซุปวะต้มซุปปลาแดกอันข้นงามเสียดายก็ตักสิตักใส่หมดแล้วเด้อพี่น้องอืมสิตักใส่หมดแล้วล่ะสิบ่เอาแต่ทางใต้ทางเทิงมันเอาได้อยู่แหมแหมมันงามแหมเสียดายมันแหมนั่นล่ะเดี๋ยวตักใส่หมดก่อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วเราจะมาเบิ่งกันเด้อนี่แหละพี่น้องปลาร้าทั้งหมดทั้งมวลที่ได้มันเข้มข้นคักก็เลยเอาต้มน้ำใส่อีกจักหน่อยน้ำใส่อีกจักหน่อยหนึ่งได้ส่ำนี่ล่ะฝากอ่ากด Subscribe ฝากกดติดตามให้กำลังใจแหน่เด้อค่ะจั่งสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อค่ะมื้อนี้ส่ำนี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ